ก็สวัสดีครับผมอ่า วันนี้มาอัปเดตนะครับผม ก็ไก่ชุดนี้ถูกจองไปสองชุดนะครับผม ก็อีกประมาณสัก สิบห้าวัน ยี่สิบวันน่าจะเดินทางได้นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น อ่า แม่ เอช สามสิบเอ็ด บี นะครับผม ก็ลูกเขาอยู่ในเล้าทำการเลี้ยงอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ <coughs> ก็ถูกไปสองคู่ หนึ่ง สอง มีทั้งหมดเก้าตัวนะครับ ก็ พ่อของเขาเป็นต้องจ๊อดนะครับผม ก็ชุดนี้นะครับ ก็ มาอัปเดตให้ชมนะครับ อ่า ก็อีกสักประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ออกเดินทางได้นะครับ อันนี้เป็น พี่ๆเก่าๆที่เคยปิดไก่ไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ให้รับ การโอนจองนะครับ ก็ มาอัปเดตให้ชมนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ ตอนชุดนี้ต้องเป็นเดินจิ้มเดินทำแน่นอนนะครับผม แม่จ่ายลูกแข้งลึกนะครับ ก็ ยืนยืนหน้าหงอนนะครับผม พอเป็นทิมคางได้ มีเอี้ยวนิดๆนะครับผมบนได้ล่างได้นะครับ อ่า เป็นต้องจ๊อด ไงฝากติดตามชุดนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ